ว่าไม่กินมะพร้าวเผาเลย
น้องมันกำลังทาน
ข้าวข้าวเหนียวอุ่นเมื่อวานเนี้ยเขา กินกำเหนียวมัน
มันไปตังอยู่
เอ๊ะเขากินมาเมื่อกี้เป็น
ข้าวอ่ะ
กินขนมจีน เอาล่างพี่พรล่างพี่พรไล่ดิ โดนอีกกี่ล่าง
แต่พี่เดนเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ลูกไอ้ตัวน้อยมันเล่นโทรศัพท์ ใส่รองเท้ามันก็เล่นโทรศัพท์
เอา ค่อยไปเพิ่มอีกมาอีกเลย
มันก็เล่นโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ
เขาก็อีจำของค่อยได้เด้
เหลือสิบเปอร์เซ็นต์เลยเอาไปไว้ก่อน
มันมีแต่หน้าพี่ใหม่กับหน้าพี่พร
ไม่ได้ไม่เป็น จะดีพวกมาตาม มันไหวไปไปซื้อไปไปร้อน
สวัสดีพี่หมายค่ะ
ส่วนมันอาบน้ำมันเลยกลับบ้านเขา
น้องราชันสวัสดีจ้าสวัสดีวันอาทิตย์ happy happy นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยเนาะ พี่หมายสวัสดีครับจากน้องราชันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใส่รองเท้า
ขอบคุณนะคะน้องราชัน
อ่ะ
ขอบคุณพี่หมาย
กำลังมัน
น้องกำลังมันอยู่จ้ะ
เออวันนี้ก็วันนี้
ย้อน ย้อนโฆษณาบักพร้าวนะโฆษณาจากนี้นะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
โฆษณาว่าบักพร้าว
สวัสดีสี่ล้านดวงตาค่ะ
เป็นไรเมื่อวานนี้
วันนี้เราก็อยู่สวนพี่หมายเหมือนเดิมนะคะดูแปลงหอม
เป็นไรเลย
วันนี้ก็ใส่ไปห้าสิบลูก
สวยๆเนาะ ไผ่ว่าง
ว้าวอย่าง
<laughs> ไผ่ว่าง
ผมน้อยส่ง
ผู้ใดว่างเนาะ
ส่งโดนข้างนะ
ไปจากลูกของกันแล้ว
วันนี้วันอาทิตย์น่าจะพักผ่อนกัน
โดนข้างสุดเลยส่ง นับคนไปสี่สิบ คนเข้าบ้านนี่เกือบสิบ ยังไม่ได้กลับ นั้นดู เพื่อนเพื่อนข้าวสอยดีทีนี้สอยก็ง่ายทีนี้ สองมาเศร้าใช้กันย่าง
สวัสดีพี่ฤดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะพี่ฤดีเริบเริบ มาทางป่า ซอยเนครับอยู่ตรงไหนทางที่ไหนน้องราชันจะให้พี่หมายไป
อยู่ตรงไหน
พี่หมายเก่งเรื่องทางป่า เอาอย่าบอกพี่หมายไปช่วย ทางอยู่บ้องไหน
ข้าวก็มี
พี่ฤดีสวัสดีครับจากน้องราชันค่ะ น้องราชันได้ หมวกเออได้หมวกได้ได้มงกุฎสองกันทะลัก กันทะลักอยู่ใกล้ไอ้นั่นบ่ ลูกกรสวัสดีครับลูกกรขอบคุณนะครับผม มาฟังเสียงปืนนำกันเอ้าจริงเหรอ อยู่รอดปลอดภัยเด้อน้องราชันระวังตัวด้วยครับ ทางทางอยู่ตรงไหนตรงไหนทางใกล้ๆกับระเบิดหรือเปล่า เดินระวังเด้อน้องราชัน
อืมบอกก่อน
โอ้ยเมื่อเช้าดูข่าว มันลากปืนใหญ่นั่นมายิงอยู่เนาะ ที่สวนธรรมครับ น้องราชันบวชติ หรือว่าเป็นมัคคทายก สวนธรรม สวนธรรมเขาเอาไว้นั่นเหรอ พวก นั่งสมาธิเหรอแม่หมายสวัสดีครับจากลูกกรสร้างไว้ให้ทุกคนอ๋อเป็นสวนสาธารณะใช่ไหม สวัสดีน้องกรจ้าจากพี่หมายเคยบวชอ๋อเคยบวชแล้วก็เลยไปช่วยดูแลสวนใช่ไหมดีมาก ขอบคุณพี่หมายสองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ สวัสดีสิบแปดล้านดวงตาข้างบนด้วยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ หายไปหลายวันวันนี้บอสน้ำใสน่าจะหลับอยู่ ทำที่ส่วนตัวครับอ๋อเหรอ มีที่เยอะหรือต้องเรียกต้องเรียกอาเซียแล้วมั้งน้องราชัน สวัสดีพี่ฤดีจ้าจากพี่หมายนะคะ ไว้ต้อนรับครูบาอาจารย์และเพื่อนกันอ๋อ กันทรักอืม
มันจะยังมาทันได้ที่จ่าย
บางทีถ้ามีบุญวาสนาได้ไปเที่ยวเนาะ อีกสองปีคงแล้วเสร็จโอ้
เอา
ก็อีกนานเหมือนกันเนาะ
เรื่อง
สู้ๆเด้อครับน้องชาชาญเป็นกำลังใจให้ครับผม
ใช่แล้วขอบคุณ
สู้ๆเด้อครับ
ค่อยการยุบมัน ที่ไปเอาเงินมา ที่เงินนะก็ไปเอาเงินมาไว้ก่อน ซื้อไม่คนมาหลับ
ออกก็ยังไม่ได้ไปเอา
ตอนนี้ก็พักได้แล้วอ๋อยินดีต้อนรับอ๋อ ครับถ้ามีบุญวาสนาได้ไปเที่ยวเนาะขาดแต่ไฟฟ้าอ๋อ ขอบคุณลูกกรนะครับขอบคุณครับผม ขอบคุณหัวใจกดจากลูกกรครับ วันนี้เราก็มาดูแปลงหอมสวนพี่หมายเหมือนเดิมเนาะ ตรงอื่นก็ร้อนขอบคุณสิบห้าล้านดวงตาค่ะ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์สองสองอ๋ออย่างเงี้ยประหยัดไฟฟ้าเนาะไม่ต้องเสียค่าไฟเนาะเราจ่ายครั้งเดียวเนาะเนาะน้องราชันเนาะ ขอบคุณพี่ใจใหญ่ ค่ะ ขอบคุณหัวใจพลังบวกจากน้องราชันด้วยนะคะ ดีประหยัดค่าไฟฟ้าไปเนาะถ้าเรามีโซลาร์เซลล์ อันนี้เขาก็ใช้โซลาร์เซลล์เกือบหมดแล้วเนาะเสียเงินครั้งเดียวก็ใช้ตลอด พี่ใจใหญ่สวัสดีครับจากน้องราชัน
การแต่คุยลืมกดไป
ฮะ
ขาดรู้มองแต่คุยลืมกด น้องนาจัน
<laughs> พี่ใจใหญ่หกบอกขอสวัสดีมัดรวมค่ะ ขอบคุณเริ่มหกจากน้องราชันด้วยนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบสาม ล้านดวงตาดวงใจข้างบนนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะนานๆมาพูดคุย บ้านของเรา อ๋อ สวัสดีจ้าจ้า ลูกสาวลูกชาย แม่ใส่เสื้อให้เด้อ อากาศมันหนาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ สิบล้านดวงตาดวงใจด้วยค่ะ ส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะ ขอบคุณพี่หมายสิบสองด้วยค่ะ ขอบคุณพี่หมายหกด้วยค่ะ บ้านของเราสวัสดีครับ จากน้องราชันค่ะ บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเนาะ <laughs> เป็นตึกบางก็โลแต่ไม่ได้มุงหลังคาเนาะบ้านของเราหลังเล็กหลังใหญ่มันก็มีความสุขเนาะน้องราชันเนาะ หลังใหญ่ไม่มีความสุขหลังเล็กมีความสุข มันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ครอบครัว อยู่หลังไหนก็อยู่ครอบครัวอบอุ่นมันก็ดีหมดเนาะ
ขึ้นผัก ขึ้นผักตัวนี่ สิบกิโลหกสิบกิโล
คุณวิทย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณวิทย์ ครับพี่ราชันจากลูกอ่อน ที่ไร่สวนลมแรงมากๆ ที่ไร่สวนลมแรงมากๆอ๋อ อ่า บรรยากาศที่ก็ร้อนเกินแล้วก็หนาวเกิน วันหยุดพักผ่อน happy happy นั่งพักสักหน่อย สู้ๆครับ พี่จิดาภา สวัสดีค่ะ ขอบคุณ love สิบจากพี่จิดาภานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่จิดาภา ลูกสะใภ้สงสัยหลับแล้ว <laughs> หลับหรือเปล่าเนาะนี่เที่ยงแล้วน่าจะนอนหลับ กินแล้วก็นอนหลับพักผ่อน ขอบคุณพี่หมายค่ะ แม่จีครับจากบ้านของเรา พี่จิดาภาสวัสดีครับ จากน้องราชัน ขอบคุณน้องราชันกับพี่หมายสิบสามมากๆนะคะ สวัสดีน้องหมายจ้าจากพี่จิดาภาค่ะ ฝนตกไม่ได้เสียงจ้าอ้าวฝนตกเหรอ พี่จิดาภาระวังฟ้าเด้อ
มันก็ส้มไปไหนเนาะส้ม
เด็กกำลังโต
ส้มกำลังเสีย
โตกว่าเด็กหรือเด็ก
วาน
โตกว่าเด็กแล้วมั้งลูก ไม่เป็นไรเนาะบางทีกินแล้วก็ท้องมันนะมันท้องมันตึงแล้วหนังตามันก็หย่อนลูก ต้องสนับสนุนการพักผ่อน ให้นอนหลับเลย บางทีงานเยอะเนาะทำผมอาจจะยืนกันเหนื่อยเนาะ ขอบคุณพี่ใจใหญ่ห้าค่ะ <laughs> เรียกปลุกมาลูก ลูกกรปลุกมา ตื่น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  <laughs> อันนี้รูปสติกเกอร์อะไรเนี่ยหน้าสีตัวสีส้มๆเนี่ยแล้วก็เหงื่อตกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมสติกเกอร์เหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมสวัสดีน้องราชันค่ะ จากพี่จิตรภา ตื่นตื่นตื่นใช่ขอบคุณ love สิบห้าจากลูกชายด้วยครับ เสือเย็นสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เสือเย็นที่เข้าเป็นกำลังใจให้ ฤดูล่าเหยื่อ ตอนนี้เหยื่อน่าจะหลับหมดแล้วอากาศหนาวเสือเย็น ขอบคุณสติกเกอร์จากเสือเย็นนะคะพี่หญิงใหญ่พี่หญิงใหญ่สวัสดีจ้ารอแป๊บเด้อพี่หญิงใหญ่เดี๋ยวไปหา มีเรื่องเล่าให้ฟังเอาเล่ามาเล่ามาเราฟังอยู่ครับเรื่องสนุกสนุกเด้อ พี่หญิงใหญ่สวัสดีครับจากบ้านนี้มีรัก ลูกชายกร มีมีเรื่องมีอยู่ว่าอ้าวเก้ารอเก้า แล้วไปไหนเนื้อเรื่องอ่ะ คิจุเบเบ้อีกแล้ว ขอบคุณน้องราชันค่ะสวัสดีบ้านนี้มีรัก จากพี่จิตรภาค่ะ ขอบคุณหกล้านดวงตาด้วยนะคะ พี่หญิงใหญ่สวัสดีครับจากน้องราชันเห็นไหมลูกกรหัวเราะเลยยังไม่ทันได้ฟังนิทานเลยเนาะ จบละ พี่เสือใหญ่สวัสดีครับจากบ้านนี้มีรักนะคะ ขอบคุณหัวใจบวกๆจากน้องราชันด้วย โอ้พี่หญิงใหญ่ทำหน้าทำตาทำหน้าตุ๊กตาตกใจมา
สวัสดีพี่จิดาภา
พี่หมายบอกสวัสดีพี่จิดาภาจ้า
สวัสดีพี่หญิงใหญ่ค่ะ
สวัสดีพี่สวัสดีทุกช่องนะคะจากพี่จิดาภานะคะพี่จิดาภาสวัสดีค่ะจากพี่หมายสวัสดีพี่หญิงใหญ่จ้าจากพี่หมายพี่หมายส่งสติกเกอร์มาอ่ามาแล้วน้องชายคนหล่อ น้องชายคนหล่อสวัสดีครับน้องเบสขอบคุณนะครับผมที่เข้าเป็นกำลังใจให้ น้องเบสฝันดียังครับ <laughs> น้องเบสคนหล่อมองไกลๆไม่ชัด หมายถึงอะไรเนี่ยกล้องอันนี้หรือเปล่า ต้องตัดแว่นแล้วครับผม บ้านเติมรัก ลูกสาวลูกชายขอบคุณนะครับลูกสาวลูกชายที่เข้าเป็นกำลังใจให้แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านขอโทษด้วยเด้อจ้า ขอบคุณครับบ้านเติมรักชื่อเพราะๆงั้นเลยเนาะชอบจัง พี่หมายครับผมจากน้องเบสสวัสดีน้องเบสจ้าจากพี่หมาย ต้นหมากกับต้นมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าวครับแต่สูงมากเลยสอยไม่ได้ สูงขึ้นทุกปีทุกปีเนี่ย จะ โอ้โห คอคอแทบหัก ต้นมะพร้าว มะพร้าวธรรมดาแหละมะพร้าวที่เขาเอาขูดไปทำน้ำกะทิ มีนะมะพร้าว
ยายมากินข้าวก่อน
มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวกะทิ สนใจสั่งได้นะจ๊ะมะพร้าวกะทิ พี่ราชันจากบ้านเติมราคา คนวินไหนไม่ได้อ่านขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะลูกสาวลูกชาย By on Beauty หนองคาย ใครอยู่ใกล้ชายแดนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ บ่งึดเด้อ <laughs> พี่เอิญมากินข้าวก่อนขี้เกียจขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา ขอบคุณน้องเบคครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ สิบสี่ ล้านดวงตาด้วยนะคะ หนาวไม่หนาวเลยวันนี้ไม่หนาวร้อน วันนี้อากาศดีมากน้องเบส ที่พุทธมณฑลหนาวไหม ไหน อากาศดีมากวันนี้ มีคนนั่งรอกินข้าวนะ บอกขอไลค์ก่อน นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วยพี่หมายปลูกเนี่ย น้องโคตรรักสวัสดีลูก ขอบคุณนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนไม่หนาวอะไรเนี่ยไม่หนาวร้อนเอาร้อนเหรอ ทำงานอยู่ห้องแอร์หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับป้าไม้จากน้องโคตร ใจมา ตับแตก ร้อนจริงขนาดนั้นเลย สวัสดีครับพี่เบสจากน้องโคตรรัก เมื่อวานร้อนมาก
เล่นบ้านเขา ใช่แน่เรา มันบ้านเขา
ขอบคุณน้องโคตรรักนะลูก น้องโคตรรักบอกสวัสดีครับพี่กรณ์ น้องโคตรรักเลิฟเลิฟกับพี่เบสแดดร้อน อืม
วันเลย
ร้อย
มันก็น่าจะนั่นน่ะเนาะ วันนั้นเมื่อวาน ก่อนฝนตก คิดว่าแบบว่าจะ เป็น ปลายฝนต้นหนาว โอ้ยดูท้องฟ้าตรงนี้ไหมมันแบ่งซีกเป็นอย่างเงี้ย ให้ดูท้องฟ้าข้างบน ดู ดูเป็นอย่างเงี้ย เออสวยเนาะ อ่ะทุกคนดูท้องฟ้า โอ้โหทำไมมันแบ่งแบ่งแบ่งอย่างเงี้ยน่ะ ดู ของแท้นะเนี่ย เออเนาะท้องฟ้า แปลกๆเนาะ ดูดิ เอามองนี่เป็นเลขอะไรเนาะ เราเป็นคนบ้าหวย บ้าเลข ดู ต่างจังหวัด เขาหนาวกรุงเทพโอ้เนาะ ไม่น่าถึงขึ้นเหนือกันน้องเบส มาดิมาภูทับเบิกมาเขาค้อ นั่งรถทัวร์มา ขอบคุณเรื่องที่สิบแปดจากลูกสาวลูกชายด้วยเด้อ ตอนนี้เขาค้อกับภูทับเบิกอะ คนเยอะเห็นเขาขี่ chopper ขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆนะบิ๊กไบค์เหรือมาเป็นแถวเลย สวัสดีตัวร้าย ใครชื่อสมพิษไม่มีสมพิษนะจ๊ะตัวร้าย โอ้ท้องฟ้าสวยจัง หันทางนี้ก่อน หันให้เบิ่งท้องฟ้าก่อน โอ้ ท้องฟ้าสวยมากเลย
ทอดไส้ทอดไส้
อือหือ เห็นท้องฟ้าแล้ว
ไส้ หลาย
ดูดิ แปลกเนี่ย ครั้งจะเห็นไปนั่นไป ทักทายกันก่อนนะเจ้าบ้านอยากให้เห็นท้องฟ้าสวยๆ
ไม่กินไม่กินไม่กิน นอนมานั่งก็เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่ใจใหญ่ จากตัวเรือสวัสดีน้องเบสจากพี่จิตรภาพี่เรื่องสวัสดีครับจากน้องเบสค่ะ
นั่งโต๊ะเลย นั่งโต๊ะนวดแสดงว่ากิน
ไปก็หนาวสั่นๆเลยครับพี่แต่ก็ไม่สบายอ๋อไม่มีคู่ใช่ไหม ถ้ามีคู่ถึงจะมาใช่ไหมจะได้มีคนกอดแก้หนาวใช่ไหม มาหาข้างหน้าครับผม สวัสดีน้องรักสวัสดีเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม <laughs> เติมเงิน <laughs> คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านขอโทษนะคะ
จานหนึ่งบนเรือ
เพราะว่าเอามือเลื่อนเลื่อนโทรศัพท์เครื่องหลักไม่ได้เลยมันจะหายขอบคุณสิบสองล้านดวงตาค่ะ
ก็ได้เดี๋ยวเนาะอ่าเดซี่ ขายนะ
มาหาเอาข้างหน้ากับน้องเบส
ที่ให้
สาวเยอะแยะ สาวมงสาวดอยอ่ะภูทับเบิกอ่ะ เอาหมอนข้างมาด้วยครับพี่เบส <laughs> น้องเติมรัก หมอนข้างมันดิ้นไม่ได้อ่ะลูก Hello อดี thank you so much น้องกรณ์พูดถูกใจน้องเบสนั่นเนี่ยขอบคุณพี่หญิงใหญ่ค่ะ มันต้องหาแบบหมอนข้างดิ้นได้เนาะน้องเบสเนาะ
พูดมะพร้าว คุยดียังยัง พักเรียนจ้า
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณนะคะ Hello อดี my friend from
พอจะแบบนี้
เริบเริบ
โอ้ยกินกับกินแน่ ของไม่ช่วย กินลูกน้อง ดาวานเพราะอะไรกับ
ไปเที่ยวไหนก็ได้อากาศร้อนอากาศหนาวไปกับคนรู้ใจอะเนาะ มันก็มีความสุขหมดนะเนาะน้องเบสใช่ไหม หาคนรู้ใจยังเนาะ
บางคนแกไปเขาแกผู้ช่วยเนาะคือคนยิงแบบว่า เป็นลูกน้องประชาชนก็ว่าได้ก่อน คนพิการ
ไปไหนก็ได้ไปกับคนรู้ใจ พี่จิตดาภาเลิฟเลิฟ นะคะ บางทีตรงนี้มัน แสงมันเข้าตามันนั่นมองไม่ค่อยเห็น
เขาไหว้เสร็จแล้ววันชกที่ที่ร้านไปแค่ไหว้ไปได้ไปครั้งแล้วไหว้
ขอบคุณสี่ล้านดวงตาค่ะ ครับแม่จิ จากลูกเติมรักหรือลูกชายของเราและลูกสาวของเรายังไม่เห็นหน้าลูกสาวเลยใช่ครับไปก็เห็นเขาอยู่ด้วยกันคู่ๆผมเหงาหนักกว่าเดิมนี่ ก็บอกไปหาสาวมงไง สาวมงสาวดอยสวยๆอวบๆอ่ำๆทั้งนั้นเลยขาวจั่วหน้าเจ๊ยงั้นเลยนะน้องเบส สวัสดีครับเรารักนายรักนายบอกสวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีครับป้าป้าจิดาภาจากน้องโคตรรัก บอกไปหาเอาข้างหน้าเชื่อพี่ เอ๊ะหรือว่ามีใครแล้ว สวัสดี รักมสี่จ้าโอ้รักมสี่เข้าใจตั้งขอบคุณพี่หญิงใหญ่ขอบคุณน้ำจากน้องโคตรรักนะคะ ขอบคุณเอ้าหายไปแล้วหนึ่งล้านดวงตา ดวงตาเราหายแล้วเหลือหนึ่ง ขอบคุณพี่ไม้ป้าหญิงใหญ่จากน้องโคตรรักจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะวันนี้เราจะขึ้นสามสิบนาทีนะคะเราจะไปงานขาวดำค่ะ เข้ามาทักทายกันให้หายคิดถึงเนาะหายคิดคิดถึง เอฟ ซี ใครเป็นคู่ใครที่เป็นคู่ก็บอกให้รู้ว่าวุ่นวายอะไรที่ดูโดดเดี่ยวเที่ยวเออ แต่คนก็อยากมีคู่ไงตัวร้าย บางคนก็บอก วุ่นวายช่างมันแต่ขอให้มีคู่ไว้บางทีก็เป็นเขาเรียกคู่กัดไง เขาเรียกคู่กัดไงตัวร้าย บางคนก็ชอบไงชอบชอบวุ่นวาย ลูกมานีกับลูกอูสวัสดีจ้าลูกขอบคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ฝนตกก็มีแดดไม่ได้เสียง ขอบคุณครับพี่จีพี่จิมไม่เป็นไรค่ะ มีฟ้าร้องไหมพี่จีถ้ามีฟ้าร้องแล้ว ปิดเครื่องก่อนก็ได้ รักร้นใจพี่มานี แม่ไม้ทักทายจากลูกมานีจ้า สวัสดีน้องมานีจ้าจากพี่ไม้ <laughs> ไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องหัวเราะน้องเบส มาเลย มาเที่ยว ปีใหม่หยุดกี่วันเนาะ พี่มานีทักทายจากผมโคตรดีใจจริง ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ อีกหกนาทีกว่าๆใครมีมือสีชมพูก็โบกมาเลยนะจ๊ะวันนี้เราขึ้นสามสิบนาทีพอเนาะเดี๋ยวไปงานขาวดำ พี่หญิงใหญ่รออยู่ วันนี้พี่หญิงใหญ่ งานขาวดำ
บอกว่ามาใช่ปะ
ใช่จ้าบอก ขี้ค้านขับรถว่าสั้น
กินข้าวกัน กินข้าวกัน จะได้กินข้าว
โบกมือมาเลยจ้า เต่าคองนาสวัสดีค่ะเสื้อเต่าคองนาเนาะช่วงนี้อากาศมันหนาวเนาะ
เพราะว่าแกงไอ้ไส้
อ๋อโอเค ขอบคุณน้องราชันมากๆนะคะ
ข้าวดีกว่าก่อนมันจะพากันตะกอน
สวัสดีพี่สมิลาอ้าวพี่สมิลาสวัสดีครับพี่สมิลา ขอบคุณมากๆนะคะพี่สมิลาที่เข้าเป็นกำลังใจให้น่าจะอยู่ข้างบนเนาะ ขอบคุณแปดล้านดวงตาค่ะรักล้นใจ น้องราชาลูกมานีขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เจ้าบ้านไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้หรือว่าคนอยู่ข้างบนเนาะ ใกล้ถึงวันที่สิบหกแล้วขอให้โชคดีมีโชคโชคลาภเนาะมีโชคมีลาภเนาะถูกรางวัลใหญ่กันทุกๆคนนะจ๊ะ โบกมือเลยค่ะ รักล้นใจไม่ใช่ วงเล็บไพบุญ ก็ตัวไปจังสั้นละ <laughs> จริงเหรอ <laughs> มันเมนกว่า ขี้จุเบเบ้ไป ไม่สะดวกรับเสื้อค่ะไม่เป็นไรค่ะเต่าของนาขอบคุณนะคะที่เข้าเป็นกำลังใจให้ ขอมือเลยค่ะขอมือสีชมพูเนาะ มีความสุขทุกๆบ้านทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้วันหยุดเนาะ happy happy เนาะพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะคนที่ทำนะคนที่ทำงานก็ขอเป็นกำลังใจให้อย่างน้องราชันนี่กำลังทำความสะอาดอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆบ้านเลยนะคะ น้องคนรักสวัสดีครับจากน้องราชันนะคะ ขอบคุณหัวใจพลังบวกจากน้องราชันด้วยนะคะสวัสดีครับพี่สมิลา ขอบคุณพี่สมิลามากๆนะคะที่มาจอดให้ ใช่ครับอืมเป็นกำลังใจให้นะคะน้องราชัน สวัสดีค่ะลุงสมิลาจากน้องโคตรรัก ดีค่ะมาทานขอบคุณค่ะเต่าคองนา สวนธรรมชีว กรรมพนาอ๋อ เอากรรมตัวนี้ใช่ไหม ถ้ามีบุญวาสนามีโอกาสได้ไปจะไปเที่ยวเด้อ ขอบคุณนะจ๊ะลูกมานีลูกอูขอบคุณพี่หมาย
บางทีก็บ่ได้ใส่ดอก เดี๋ยวพริกนรกที อืมถ้าถ้า มันคือเป็นน้ำปลาเนี่ย ใช่เลยเลยเนาะ
อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
บ่ได้เสีย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับอ๋อจากน้องราชัน
พริกนรก เขาเรียกพริกนรกนะใส่เกลือ
อ้าวใครมีมือสีชมพูโบกมาเลยจ้า วันนี้น้องโคตรรักหรือว่าตัวร้ายขึ้นเนาะหรือว่าดาวเรืองขึ้น สวัสดีน้องราชันจากตัวร้ายนะคะ
ตอนนี้จะน้ำไม่เปื่อย
วันนี้หนูขึ้นต่อประคิดโอเคเดี๋ยวไปต่อกันบ้านน้องโคตรรักเลยเนาะ น้องโคตรรักจะขึ้นต่อบ้านสมคิดใจจริง อยู่ดีมีแฮงกันทุกๆบ้านเด้อสวัสดีครับพ่อดาวเรืองจากลูกไม้นี่จ้า
นี่ว่าเสียเนี่ย
โอ้ยหอมแท้ต้มยำอะ
ป้านะมันจะเสียไว้แล้วแต่
ต้มยำไก่
ต้มมาเนี้ยต้มยำ
มากินข้าวเที่ยงกันทุกๆบ้านนะจ๊ะมีต้มยำไก่อะไรอย่าง น้ำพริกแล้วก็อะไรนะพี่หมาย
แกงปลา
แกงปลาฮะ
ใส่ข้าวแกง
แกงปลาใส่ฟักเฟง อันนี้พี่หมายแกงเฟงแกงฟักเฟง ใครยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเด้อมากินข้าวกับพี่หมายเด้อ พี่หมายกำลังกินข้าวเที่ยงอยู่
โอ้เอาให้มาตั้งนานแล้ว อัน อันนั้นข้าวผัดกะเพราตัว
สวัสดีทุกๆบ้านนะคะจากพี่จิตรภาค่ะครบขาหรือยัง ขาขาดขาขาดมัดผักขาขาด ได้ยินไหมขาขาด โอ้เห็นพูดอย่างนี้นานแล้วนะ ตัวร้าย มีใจก็เข้ามา ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจ้าบ้านขอลงไลน์นะคะขอทุกบ้านอยู่ดีมีสุขด้วยจ้าบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภเด้อวันที่สิบหกอีกสองวันก็ถึงนะวันนี้ที่สิบสี่แล้วเนาะ สองวันก็ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่นะจ๊ะขอให้ มีโชคมีลาภก่อนปีใหม่เด้อจะได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะเจ้าบ้านขอลงไลน์นะคะบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะบ๊ายบาย love love ทุกๆท่านเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เกี่ยวเหมือนกัน ก้อยอย่าปรุงปรุงก้อย